ร้อนๆ ข้นหุยๆ สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้สวัสดีแบบเบาๆนะคะ เพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นว่าบ่ต้องเฮ็ดเสียงสูงก็ได้ สงสัยมันสิแหย่หูเพิ่นนะ สงสัยเพิ่นสิหนวกหูค่ะพี่น้องคะ <laughs> เอาละค่ะ มื้อนี้เอาแบบเบาๆ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะพี่น้องคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะพี่น้อง แยกน้ำมาค่ะ ตุ๊กปรุงมาเรียบร้อยเลยเด้อค่ะพี่น้อง ร้อนๆ ข้นหุยๆ ทุกคนดู ปรุงแบบจัดจ้านมาก มามาค่ะพี่น้องคะ แซ่บๆนำกัน ใส่เอ็น ใส่เอ็นแก้ว ผ้าขี้ริ้วแล้วก็ลูกชิ้นค่ะพี่น้อง บ่ได้เอาเนื้องัวมาใส่นำเด้อค่ะ เพราะว่าส่ำนี้หลายแล้วแหม ตุ๊กก็เลยบ่ใส่เนื้องัว ปรุงแบบเผ็ดเปรี้ยวหวาน อยากแคบหมูมานำ กะปิ พริกจี พริกจีก็เอามาเวอร์ๆไปใส่ละพี่น้อง บ่ได้กินเบิดกินหยังดอก กินบ่เบิดกะตำป่น บ่ได้โยนถิ่มเด้ ของเป็นเงินเป็นทอง <laughs> ใส่ผักผงชูรสเด้อ มื้อนี้บ่ได้ใส่ผักบุ้งค่ะพี่น้องคะ ผักของเฮา น่ากินไหมคะทุกคน มาเด้อค่ะ ใส่ผักผงชูรสกะแซ่บ ตุ๊กเคยกินแล้ว ให้ละผักตุ๊ก นี่ เบิ่งพี่น้อง ผักผงชูรส ทางล่างหลายอยู่ อร่อย ลูกชิ้นเนื้อ ซื้อนำรถขายลูกชิ้นค่ะ เจ้านี้ลูกชิ้นเพิ่นแซ่บ มาซดน้ำนำกันค่ะพี่น้องคะ ลูกชิ้นแล้วก็เอ็นแก้ว มื้อนี้ อากาศเป็นอ้าวๆ แล้วฝนสิตกบ่พี่น้อง อ้าวมาก เหงื่อออกอ่ะ ใส่หลายทุกอย่างมื้อนี้ ค่อยๆ สิดีใส่ตา สไบนางกรุบๆ เอ็นหนึบๆ อันนี้กินยามเช้าได้นี่พี่น้องก๋วยเตี๋ยว หากินแต่เช้าก็ยังเอาเนาะ แคบหมูตอนใหญ่ดีคัก กรอบอยู่แต่ว่ากรอบแบบก็มีความแข็งนำในอยู่ อันนี้ซื้อของมา เหงื่อแตก ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ปรุงมาเผ็ดแซ่บพอดีเหรอพี่น้อง พริกจี นอนไว้ซะละ นอนไว้เป็นหมู่กัน <laughs> มีแต่คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับพี่น้องขายยามเช้า แซ่บคือเก่า เนาะ ใส่อะไรมาเยอะแยะ ใส่มาหลาย ปานเจ้าของสิกินเบิด เอานำ เอานำ เผ็ดนำ พยายามสิให้มันออกเสียงน้อยๆนะพี่น้องคะ เดี๋ยวมันน่าเกลียด เดี๋ยวโดนดุ มันนี่คึกคักคัก เช้านี้คึกคักมาก นี่ดีผัก เผ็ดมาหลายแฮง แกมนั่นแกมนี่ก็เต็มท้องอ่ะ เบิ่งพี่น้องคะ อันเนี้ยเอเล่ แต่ว่าอิ่มแล้วไหม เดี๋ยวนี้กินบ่ค่อยได้หลาย กินน้อยๆก็อิ่ม แต่ว่าถ้วยนี้ก็สิกินอีกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ถิ่มได้โยนได้หยังดอก คนถ้ากินนำหลังก็มี บ่มีไผกิน ตุ๊กก็กินคือเก่า เสียดายของ คลิปนี้เหมือนเว้าหลายเนาะ เหมือนเว้าซ้ำมาแจะว่ะ พี่น้องคะ หรือถืกฤทธิ์บักพริกบ่ เลยเว้าหลาย แซ่บ เอาพริกมากองไว้ กินอยู่คำเดียว กะปิ บ่ได้จิ้ม จิ้มเพิ่นได้เพิ่นสิให้ เอาเพิ่นมาดูเลย แซ่บ ก้านอ่อนๆ ก้านต้นผงชูรส อร่อยค่ะพี่น้องคะ อิ่มแล้วพอแล้ว กินน้ำก่อน เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ตุ๊กก็พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ใส่เอ็น ใส่ผักขี้ริ้ว สไบนางเนาะ สีขาว แล้วก็นี่ ลูกชิ้น ใส่เส้นมาจุกๆ ใส่ผักชูรสมาแน่นๆ ผักผงชูรสค่ะพี่น้องคะ เหลือคือเก่า จัดเต็มจัดแน่น เหลือแน่นๆ ค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะ ถ้าใครติดตามตุ๊กมาเนาะ สิฮู้ว่าช่องตุ๊กบ่ได้เฮ็ดกินจุ บ่ได้เฮ็ดกินแปลกกินพิสดาร เน้นกินแซ่บกินนัวค่ะพี่น้องคะ เน้นพามาแซ่บมานัวเนาะ เอาละค่ะ ถ้าใครมักเมนูนี้ มักคลิปนี้ ตุ๊กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ